สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีการสอนแบบหนึ่งนะครับ เป็นวิธีการที่ลึกซึ้งมาก แล้วก็เต็มไปด้วยความเมตตา ซึ่งเป็นแนวทางที่บอกเลยว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังทรงพลังมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เอาละครับ จริงๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดเลยนะ มันไม่ใช่การพูดให้คนฟังเฉยๆนะครับ แต่มันคือการที่เราจะพูดยังไง ให้หัวใจของเขาเปิดรับสิ่งที่เราพูด เพราะต่อให้เราพูดเก่งแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ถึงใจเขาเนี่ย โอ้โหคำพูดทั้งหมดก็อาจจะไม่มีความหมายอะไรเลย และนี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้ท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้รับการกล่าวขานว่าเป็นผู้สอนที่งดงามที่สุดเลย ก็เพราะว่าท่านเข้าใจหลักการข้อนี้แบบลึกซึ้งจริง ๆ คือคำสอนของท่านเนี่ยไม่ได้เริ่มจากการไปสั่งไปบังคับว่าเฮ้ยต้องเชื่อนะ อะไรแบบนั้นเลยนะครับ หรือว่าไม่ได้ใช้ศาสนามาเป็นเครื่องมือกดดันใครเลย แต่ท่านเริ่มต้นจากจุดที่โอ้โหแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ใช่แล้วครับ หลักการพื้นฐานในวิธีของท่านก็คือ ความเมตตาต้องมาก่อนเสมอ ความเห็นอกเห็นใจเนี่ยต้องนำหน้าการบังคับเสมอเลยครับ ดูสิครับ ตารางเนี้ยเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลย คือแทนที่จะเริ่มด้วยการบังคับให้เชื่อ หรือไปกดดันเขาเนี่ย ท่านกลับเริ่มด้วยการเข้าใจครับ เข้าใจผู้คน เข้าใจว่าสภาพหัวใจของเขาเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งเข้าใจไปถึงความเจ็บปวดที่คนคนนั้นอาจจะกำลังเจออยู่ มันเริ่มจากตรงนั้นเลย และนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย กุญแจที่จะไขหัวใจที่มันปิดตายไปแล้ว ก็คือความเมตตาครับ เพราะว่าหัวใจที่มันปิดไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยที่จะเปิดมันได้ นอกจากสิ่งนี้จริง โอเค ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆเลยนะครับ เรามาลองดูเรื่องราวจริง ๆ ที่เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากๆ ของหลักการนี้กันดีกว่าครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาท่านนบีเลย แล้วก็พูดขอในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่หลวงมากๆ เลยแบบพูดออกมาตรงๆเลยว่า ขออนุญาตให้ฉันทำซินาได้ไหม โอ้โห บรรยากาศตอนนั้นคงจะตึงเครียดน่าดูเลยนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นคืออะไร คือปฏิกิริยาของคนรอบข้างกับท่านนบีเนี่ยต่างกันสุดขั้วเลยครับ คือเหล่าซอฮาบะห์เนี่ยโกรธกันมาก แต่ตัวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านกลับสงบนิ่งสุขุมมากๆ แทนที่จะดุหรือตำหนิไปตรงๆนะครับ ท่านกลับเริ่มด้วยคำถาม เป็นคำถามที่นุ่มนวลมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ ท่านถามว่าเจ้าจะพอใจไหม หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับแม่ของเจ้า คือท่านดึงเอาเรื่องที่เป็นบาป ซึ่งมันดูเป็นเรื่องไกลตัวเนี่ย มาผูกกับความรู้สึกส่วนตัวของชายหนุ่ม ผูกกับเกียรติของคนในครอบครัวที่เขารักที่สุด แล้วท่านก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ ท่านถามต่อ แล้วถ้าเป็นพี่สาวของเจ้าล่ะ คือท่านค่อยๆ ไล่เลียงไปทีละคน เชื่อมโยงไปถึงคนใกล้ตัวคนอื่นๆ เพื่อตอกย้ำประเด็นนี้ให้มันซึมลึกลงไปในใจของชายหนุ่มคนนั้น ทั้งในแง่ของเหตุผล แล้วก็ในแง่ของความรู้สึกด้วย และคำถามสุดท้าย ซึ่งมันจี้ใจดำที่สุดเลยก็ว่าได้ คือเรื่องของลูกสาว เจ้าจะพอใจไหม หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับลูกสาวของเจ้า พอมาถึงจุดนี้ โอ้โห มันชัดเจนจนชายหนุ่มคนนั้นปฏิเสธความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจตัวเองไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แน่นอนครับ ไม่ว่าท่านจะถามถึงใครคำตอบของชายหนุ่มก็คือไม่เลย เขาปฏิเสธอย่างหนักแน่นทุกครั้ง เพราะมันคือความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว และคำตอบที่หนักแน่นนี่แหละครับ ที่นำไปสู่บทสรุปที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆของท่านนบี ท่านนบีเลยอธิบายต่อไปว่า เช่นเดียวกันคนอื่นๆ เขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน ถ้าเรื่องแบบนี้จะเกิดกับญาติของพวกเขา เห็นไหมครับ มันคือความจริงที่เรียบง่ายและเป็นสากลมากๆ ท่านไม่ได้ตัดสินเขาเลยนะ แต่ท่านใช้วิธีนี้เพื่อสร้างความเห็นอกเห็นใจให้เกิดขึ้นในใจของชายหนุ่ม ทำให้เขาได้ลองมองการกระทำของตัวเอง ผ่านสายตาและหัวใจของคนอื่นเป็นครั้งแรก และผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไร มันน่าทึ่งมากครับ หลังจากที่ท่านนบีวางมือบนอกของเขา แล้วก็ขอดุอาให้เขาเนี่ย การทำซินา การกระทำที่เขาเคยอยากทำมากที่สุด กลับกลายเป็นสิ่งที่เขาเกลียดที่สุดในชีวิตไปเลย การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งขนาดนี้ไม่ได้มาจากการบังคับเลยนะครับ แต่มาจากความเข้าใจและดูอาที่มาจากใจจริง ๆ เอาละครับ จากเรื่องราวของชายหนุ่มคนนี้ เราลองมาขยายมุมมองให้กว้างขึ้นกันอีกนิดนะครับ ไปสู่หลักการที่ใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือการสอนด้วยชีวิต และการเป็นแบบอย่างที่ดีครับ คือคำสอนของท่านเนี่ยไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่ทุกอย่างที่ท่านสอน ท่านทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาผ่านการกระทำของท่านเอง อย่างเช่นถ้าท่านสอนเรื่องความซื่อสัตย์ท่านก็จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ที่สุด สอนเรื่องการให้อภัย ท่านก็เป็นคนที่ให้อภัยมากที่สุด หรือสอนเรื่องการละหมาด ท่านก็เป็นคนที่ละหมาดยาวนานที่สุด คือท่านเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตของทุกๆคำสอนเลยครับ เพราะว่าคำสอนที่ไม่มีตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ย มันไม่เคยฝังลึกลงไปในหัวใจของใครได้จริง ๆ หรอกครับ การกระทำนี่แหละครับ ที่ทำให้น้ำหนักของคำพูดมันมีค่าทำให้คำสอนมันดูจริงใจ แล้วก็น่าเชื่อถือ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในวิธีการสอนของท่านนะครับ ก็คือการตักเตือนโดยที่ไม่ประจานใคร ท่านให้ความสำคัญกับการรักษาเกียรติของคนอื่นมาก ๆ แม้แต่ตอนที่เขาทำผิด คือเวลาที่มีคนทำอะไรผิดพลาดเนี่ย ท่านจะไม่ชี้หน้าแล้วบอกว่านายคนนั้นทำผิด แต่ท่านจะพูดขึ้นมาลอยๆในที่สาธารณะว่า เอ๊ะทำไมบางคนถึงทำแบบนั้นกันนะ วิธีนี้มันเป็นการตักเตือนแบบอ้อมๆครับ เปิดโอกาสให้คนที่ทำผิดได้คิดทบทวนตัวเอง โดยที่ไม่ต้องอับอายขายหน้าใคร โอเคครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมา เราลองมาสรุปบทเรียนสำคัญสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ดีกว่าครับ นี่คือ สี่ ข้อหลักๆ ที่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ หนึ่ง. การสอนที่ดีที่สุดต้องเริ่มจากความเข้าใจ สอง. หัวใจจะเปิดรับได้ด้วยความเมตตาเท่านั้น ไม่ใช่แรงกดดัน สาม. แบบอย่างที่มีชีวิตเนี่ยทรงพลังกว่าคำพูดเป็นไหนๆ และสุดท้ายข้อ สี่ การเป็นผู้ชี้นำที่ดีคือการรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของคนอื่นเอาไว้ ทั้งหมดนี้เลยครับ คือหัวใจของการสอนที่แท้จริง ซึ่งแนวทางแบบนี้นะครับ มันไม่ได้ไปบังคับให้ใครต้องมาเชื่อ แต่ผลลัพธ์ของมันคือมันทำให้คนอยากที่จะเชื่อด้วยหัวใจของตัวเองจริง ๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มาจากข้างใน ไม่ใช่การยอมทำตามเพราะโดนกดดันจากข้างนอกเลย สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอปิดท้ายด้วยข้อคิดที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้งดงามมากๆเลยนะครับ ที่ว่าเพราะศาสนาไม่ใช่ภาระ แต่คือการเดินทางกลับบ้านของหัวใจมนุษย์ครับผม